มี เพื่อนๆพี่ๆนะครับในแอปฟ้านะครับก็แคปแคปมามันจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะที่เล่นที่เด็กๆหน่อยน่ารักน่ารักหน่อยที่เขาชอบใส่แมสแล้วเขาเล่นอะไรอะเพลงเจมส์บอนด์อะ <laughs> แล้วให้ทำคลิปสอนหน่อยคือเพลงนี้มันยากมากนะผมยังเล่นไม่ได้เลยแล้วเอ่อถ้าเกิดว่าพื้นฐานไม่ปึกอะเล่นไม่ได้เลยนะครับก็เดี๋ยว เล่นยากมากผมก็ยังเล่นไม่ได้นะครับแต่ว่าผมพอจะแนะนำได้แนะนำวิธีการฝึกแต่ถ้าเกิดใครที่ฝึกได้แล้วแบบ เอ่อฝึกได้แล้วเล่นได้เนี่ยคือแบบว่าพัฒนาไปเขาเรียกว่าก้าวกระโดดไปเลยนะแต่ว่ามันยากมากเดี๋ยวผมจะลองแนะนำเป็นแนวทางให้แล้วกันส่วนตัวผมก็ยังเล่นไม่คล่องนะครับเคยเล่นผ่านๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ฟังก่อน แหม มันจะซ้อมก่อนด้วยนะ <laughs> มันจะเป็นตึง อย่างนี้นะอ่ะ เอาไงวะ ประมาณนี้ เออมันจะเป็นประมาณนี้ <laughs> มันเล่นไม่คล่องนะครับก็เดี๋ยวคือคือคืออ่าเพลงเนี้ยไอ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  ไอไอเนี่ยไอเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงเจมส์บอนด์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า มีในแอปฟ้าแคปมาหลายคนแล้วก็เอออยากให้ทำคลิปสอนแต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจว่า เออพื้นฐานมันต้องปึกนิดนึงแต่ว่าทีเนี้ยผมก็เอ่อถ้าจะอยากจะเล่นจริงๆนะมันก็จะต้องต้องฝึกเออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า hammer on ปะ เออ อันนี้ผมตั้งเป็น E ตรง จริงๆอ่ะไอคนน้องผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าผมไม่รู้จักผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเขาเขาจะ drop แบบเละเทะไปหมดเลย drop แล้วเล่นง่ายนะครับแต่ว่า drop แปลกๆนะครับผมก็ไม่ได้ drop ตามเขาหรอกแต่ว่าอันนี้ผมเล่นเป็นตรงๆเลย เป็น G minor นะฮะ อ่าลองลองอย่างนี้ก่อน อ่าฝึกอย่างนี้ก่อนเลย เออฝึกไปอย่างนี้ก่อนเลยวนๆเลยให้คล่องๆก่อนเลยให้รู้สึกว่าเล่นแล้วสบาย โอเคถ้าเกิดว่าเราเอ่อเราเล่นคล่องแล้วเราเล่นรู้สึกว่าเฮ้ยสบายแล้วแล้วไงต่อไปต่อไงอ่ะเฮ้ยหมูหมูอะไรอ่ะโอเคทีนี้เราลองเพิ่มเพิ่มตรงนี้เออ นึกออกไหมเพิ่มเพิ่มจังหวะให้ตัวเองไปอีกอีกอันนี้เป็นจังหวะที่ตรงตัวที่ยังง่ายอยู่นะครับ โอเคโอ๊ยหมูได้แล้วแล้วไงต่ออ่ะก็พอพอเวลาเราเพิ่ม อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าสบายแล้ว เดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมันจะเร็วไปไหมผมไม่แน่ใจนะครับก็ลองกอเอาแล้วกันเผื่อมันมีประโยชน์นะ อ่าทีนี้ลองเพิ่มโป๊ะไป นึกออกไหม อืมก็ ไม่ว่าเพลงอะไรก็แล้วแต่ <coughs> ถ้าจะกระโดดมาเล่นเลยมันจะยากนะครับถ้าเกิดยังไม่เข้าใจเอ่อถ้าเกิดเพลงถ้าเกิดไอแนวเนี้ยจะไปเล่นเลยมันยากมากเลยถ้าพื้นฐานไม่มีนะครับอันเนี้ยมันก็คือเป็นพื้นฐานเหมือนเขาเรียกว่า ปูพื้นก่อนเล่นจริงเหมือน เออเออไม่ไม่เหมือนหรอกก็คือตีเตรียมพร้อมก่อนที่จะเล่นเพลงจริงถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะแต่ถ้าเกิดรู้ใครรู้สึกว่าพื้นฐานแน่นแล้วก็ก็ลองก็ลองเอ่อลองใส่ไปเลยโอเคถ้าเราเล่นสองอย่างนี้อันนี้อ่าแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบที่สาม อ่าโอเคก็แค่นี้ก็พอปูพื้นฐานแค่นี้ก่อนเอาให้คล่องก่อนแล้วเราค่อยใส่ อ่า อ่าไอตัวนี้ไอตัวนี้จะเป็น ผมอืมมันยากเว้ยเอาแค่นี้ก่อนไหม โอเคถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ต้องดูตรงนี้แล้วกันเออ <laughs> ยากเว้ย ผมเล่นช้าๆแล้วกันเผื่อใครอยากเอาไปลอกเออสำหรับคนที่พื้นฐานปึกแล้วนะค่อยดูตรงนี้เออแล้วค่อยลอกช้าๆเอา เนี่ย นึกออกไหมมันก็จริงๆเราต้องเล่นช้าๆก่อนนะครับ <laughs> มันยากนะผมบอกบอกไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะมาแบบว่า เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ โอ้เล่นไม่ยังเล่นไม่คล่องเลยจะมาสอนผมก็บอกผมผมเล่นไม่คล่องนะแต่ว่าเผื่อคนที่ไม่คล่องกว่าคนที่เขา ยังไม่คล่องกว่าผมมันก็มีนะครับก็สำหรับคนกลุ่มนั้นละกันใครที่เก่งแล้วไม่เป็นไรก็ก็อันเนี้ยผมก็อยากจะเอามาแบ่งปันก็ภาพรวมแล้วกันผมไม่ได้แจ้งคนเดียวเพราะว่ามีแคปมีแคปมาหลายคน <laughs> เนาะ มันมีประโยชน์นะครับก็ก็ก็แล้วแต่ถ้าใครดูแล้วมีประโยชน์ก็แชร์ได้แบ่งปันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองถ้าอ่ะไงวะ